ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ RP ใหม่ก็เข้ามาแล้วนะครับลักษณะของทีมในซีซันนี้ก็จะออกแนวประมาณเหมือนเป็นมาร์ r ไรเดอร์นะโอเคครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าคือตอนนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับอยากจะมาสนับสนุนช่องของผมนะผมก็เลยขอ,อ,อ UC ส่วนหนึ่งนะครับเอามาแจกเพื่อนๆใช้สำหรับเปิด RP ซีซันใหม่กันนะครับ ทั้งหมดจำนวน4รางวัลน,นะครับคือสำหรับใครที่ไม่ได้รอบนี้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามขอสปอนเซอร์เข้ามาเรื่อยๆนะเอามาแจกเพื่อนๆกันไม่ต้องเสียใจไปนะครับเฮ้ยชุดฟีซีั่13เท่เหมเท่กันนะครับเนี่ยเข้าเซตเลยอะสวยมากเลยโอเคครับวิธีการร่วมสนุกก็คือดูคลิปนี้ของผมนะครับแล้วก็ตอบคำถามให้ได้นะว่าในคลิปนี้ ผมยิงคนที่เป็นธงชาติไทยเนี่ยทั้งหมดกี่คนเน้นย้ำนะครับว่าเป็นธงชาติไทยนะอย่าเอาจำนวนคิวสูงสุดที่สรุปมาไม่ได้นะครับข้อ2นะครับช่วยอธิบายเหตุผลให้ผมนิดนึงนะว่าทำไมถึงเข้ามากดติดตามชา n นลของผมนะครับเอ่อไม่ต้องยาวมากนะประมาณ1-2บรรทัดก็พอนะครับสุดท้ายนะครับกดไลค์ให้กับเพจ litman shop นะครับเพจเติมเงินที่เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย100%นะครับ เวลาเติมก็ง่ายๆเลยนะครับแค่แอดไลน์เข้าไปที่แอด i ิ h Man Shop นะครับสำคัญเลยนะครับอย่าลืมแอดด้วยนะเข้าไปกดไลค์เพจกันเยอะๆนะครับทาง l ิ h Man Shop จะได้ส่ง UC มาแจกเพื่อนๆอ,อีกเรื่อยๆเลยนะโอเคครับวิวดูแล้วเหมือนจะไม่มีคนเลยนะครับเออเกมนี้ผมปรับเสียงขึ้นมาสูงมากเลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆลองดูนะว่าถ้าเสียงระดับนี้โอเคชอบกันไหมถ้าชอบคลิปถัดไปผมก็จะปรับเสียงมาระดับนี้นะครับแต่ถ้าไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะเฮ้ยมีคนโดดล่มลงมาข้างหลังผมครับพึ่งลงเลยอ่ะอเสร็จแล้วครับไม่มีปืนนะตรงนั้นไม่มีหรอกผมผ่านมาแล้วเฮ้ยเอ้ากดผิดนะครับ รีบตามครับใหญ่เขาได้ปืนนะเฮ้ยเข้อออกมาแล้วครับเรียบร้อยเฮ้ยเหมือนจะเป็นคนนะครับเอ้ยไม่ใช่นะน่าจะเป็นบอดนะ อบอดจริงๆด้วยครับชื่อแปลกๆกับธงชาติแปลกๆนะเดี๋ยวเราแวะเข้าไปเก็บแอร์ดรอปดีกว่านะครับเหมือนจะไม่มีคนเลยนะเอ้ยมีรถขับสวนมาครับไม่ได้แล้วครับต้องแวะเข้าไปจอดบ้านหน้าก่อนนะไม่งั้นโดนลุมยิงแน่เลยอัปเดใหม่มานี่ผมหาสโคบบไม่เจอเลยนะครับมองไม่เห็นเลยนะยิงโดนไปทีนึงนะครับเมื่อกี้ เข้าไปเล่นในบ้านก่อนนะครับเขาน่าจะอยู่แถวรถนะครับเรายิงรถเขาให้ระเบิดนะเขาจะได้ขับออกมาไม่ได้นะครับเนินข้างหน้ามันบาังนะครับเราต้องขึ้นที่สูงนะถึงจะมองเห็นโอเคครับ บ้านแบบนี้เราสามารถปีนขึ้นหลังคาได้นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะปีนขึ้นหลังคานี้ยังไงเดี๋ยวผมจะทําให้ดูนะเราใช้รถเข้ามาจอดตรงประตูนะครับจอดเข้าไปใกล้ๆประตูเลยนะจากนั้นก็ขึ้นไปตรงบันไดนะครับแล้วก็กระโดดขึ้นบนรถนะแล้วก็ปีนจากประตูขึ้นไปได้เลยนะครับเห็นหมดเลยนะครับแต่ว่าเสียดายผมไม่มีสโคบอะ มันไกลมากเลยนะเฮ้ยมีคนวิ่งอยู่ไกลๆครับเห็นละไกลมากเลยอะเหมือนเขากำลังวิ่งหนีนะเฮ้ยโอ้โหยังปุ๊กเลยครับโดนหัวไปเมื่อกี้น็อกเลยอ่ะมีรถขับผ่านมาครับ น่าจะคนละตี้กันนะบวกกันแล้วครับเดี๋ยวเรารอแจมได้เลยนะเฮ้ยรถเขาับหนีแล้วครับเฮ้ยเหมือนจะวนมาหาผมนะเฮ้ยวนมาหาผมจริงด้วยอะ่ะโอเคครับยิงล่วงไปสองแล้วนะมีเสียงเท้าน่าจะคนเดียวนะครับโอเค ยังเหลือตีหนึ่งนะครับตี้แรกเลยที่ขับรถส่วนกับผมตอนไปเก็บแอร์ดปอะครับผมว่าเขาน่าจะวิ่งกันอยู่นะเพราะว่ารถเขาพังไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราแวะดูก่อนนะครับเขาน่าจะวิ่งไปไม่ไกลนะมีโมกขึ้นครับชัวร์แล้เขาวิ่งกันอยู่แน่ๆเลยครับเจอแล้วครับ โอเคน็อก2นะครับแต่ผมหายคนหนึ่งไม่เจอเอา้าอีกคนนึงหายไปไหนแล้วครับเมื่อกี้ยังเห็นคานอยู่แว๊บๆเลยนะเฮ้ยคารนหายไปได้งไงอะ หายไปแล้วครับหายไปได้ไงเนี่ยงงเลยนะครับรถก็ไม่มีนะแถวนั้นก็มีแต่ต้นไม้มีแต่หญ้านะครับถ้าเขาไปหลบอยู่ในหญ้าเนี่ยระยะขนาดนี้ยังไงก็เห็นนะเฮ้ยเจอแล้วครับพอแล้วครับดูว่าเขาจะคานไปหาเพื่อนทางไหนนะ อืมส่องดูก็ไม่เจอเพื่อนเขาเลยนะครับเอ้ยยังไงอ๋อระยะมันไกลไปนะครับเราก็เลยมองไม่เห็นนะโอเคครับขึ้นคิวแล้วเราไปดีกว่านะครับบ้านทางซ้ายมีรถจอดครับน่าจะมีคนนะ เต็มเๆเลยนะครับกำแพงเราอ้อมขวาไปนะครับโอเคเขาต้องปั๊มเลือดแล้วนะออกมาข้างนอกแล้วครับอ้อมมาแล้วเฮ้ยเสียงเท้าทางขวาครับอา้าวมีคนนอนอยู่ครับ เรียบร้อยเลยสงสัยจะหลับนะไม่หันมายิงสู้เลยนะครับเราไปบวกเขาข้างหน้าดีกว่านะครับเมื่อกี้ยิงกันมันเลยอยากเข้าไปแจมนะโอเคครับเนินตรงนี้เราเล่นได้นะเจอแล้วครับ โอเคเราวิ่งเข้าไปชาร์จเลยนะครับเดี๋ยวผมโยนสโมกหลอกไว้ลูกหนึ่งนะครับเพื่อเบงความสนใจเขานะแล้วเดี๋ยวเราอ้อมหลังเข้าไปนะครับน่าจะอยู่หลังเดินข้างหน้านี่แน่นอนนะครับเขาเริ่มปลารละเบิดเชคแล้วอ,อยู่ไหนเนี่ยมีสโมกอยู่ข้างหน้าเรานะครับ มีเสียงเท้าทางขวาครับมาละตายโอเคเหลือตัวขวาตรงรถคนเดียวนะครับโอเคครับตายเลยนะหมดแล้วนะครับเหลือสองคนละ เดี๋ยวเราจอดเล่นเนินแถวแถวนี้ก่อนนะครับวงยังกว้างอยู่เลยนะครับเหลือแค่สองคนละอืมไม่แน่ใจว่าเขาตี้เดียวกันหรือเปล่านะครับเฮ้ยคนนี่เอาโดนวงตายนะครับยิงโดนไปทีนึงแล้วเขาไปยืนอะไรตรงนั้นน่ะวงก็แรงนะครับ เหลือคนเดียวแล้วนะครับเดี๋ยวเราขับรถหาดูนะเจอแล้วครับหมอบอยู่ตรงต้นไม้นี่เองโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปหลบหลังหินนี้นะเล่นได้นะครับไม่ต้องรีบรอจังหวะนะครับเฮ้ยระเบิดครับ ไม่โดนหรอกนะเพราะว่าเขาปลามาข้างหน้าหินนะมาอีกลูกแล้วครับระเบิดนายหมดแล้วใช่ไหมเราขอมั่งนะโอเคสำหรับการประกาศผลผู้โชคดีนะครับผมจะประกาศวัน ที่14นะครับพฤษภาคมเวลา10โมงเช้านะครับสำหรับใครที่ต้องการร่วมสนุกเนี่ยรีบๆคอมเมนต์กันเข้ามานะครับสำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์เพจ Lidman Shop แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช anel ของผมด้วยนะถ้าเกิดว่าตอบถูกคอมเมนต์ดีแต่ว่าไม่กดไลค์ไม่กดติดตามเนี่ยไม่ได้ของนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ